แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
What does that mean?
Mean come on, come in, eat together. มาเด้อ
How do you say drinking that?
กินน้ำ
Ooh, that's weird. Oh, I just got a little bit of juice on the table. How do you say yummy?
แซ่บ แซ่บ ณลิน say แซ่บก่อน
แซ่บ
แซ่บ มาเด้อ
มาเด้อ
กิน
กิน
นำกัน
นำกัน
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะ Can I learn some more later?
Yeah.
How do you say watermelon in that language? Is it? This is my favorite size. Why'd you cut this size? Can I eat it?
Yeah, แซ่บ มาเด้อค่ะ กินแตงโมภูเขาไฟ ตัดแบบภูเขาไฟเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ตัดแบบนี้บ่กระจัดกระจายเลยพี่น้อง ตัดแบบนี้บ่มีกระจัดกระจายค่ะ
You cut you have to eat it.
Yeah, Mommy touch, Mommy eat it. Piece here, right?
More juice!
Ooh, two piece. Look at that.
Two? You cut that for yourself?
Yeah. แบล็กราสเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง กำลังจะสุกค่ะ กำลังเหิมค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กำลังออกหมากออกหน่วย กำลังเหิมค่ะ โอ้ย มาจอบเบิ่งกับน้องณลินค่ะ มื้ออื่นจะพามาเก็บเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นเหลืองจะมาจอบอีก มื้อนี้มาจอบอันกำลังเหิมค่ะพี่น้อง
I just have to see what they
กำลังเหิมนะ ณลิน Look at that, ณลิน Blackberry. Look at that.
เฮ้ยคุณนะ
Take the smell of it.
ดิ อุ้ย ฝนตกดี2-3มื้อนะคะพี่น้องค่ะ หน่วยแบล็คเบอร์รี่ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง กำลังเฮิมค่ะกำลังเฮิม เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ขยมขยมน้ำฝน
Oh, cool.
ขยมขยมน้ำฝนใส่ตัวเอง ลิงหน่อย ฝนตกปล่อยๆ เย็นๆกะ กาแฟกันคนละแก้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ มาฝนตกกันนั่งกินกาแฟนั่งดื่มกาแฟหน้าบ้านกันเนาะค่ะพี่น้อง กาแฟร้อนๆกับบรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศฝนตก เลดคาโนค่ะ อันที่เป็นซิง อันที่เป็นร้องกุ้ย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 เห็นไหม นั่นค่ะ ฝนตกอากาศดีคักมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ฝนตก หน่อไม้บ่มีกอของแม่บ้าน in USA ก็คือสิชุ่มช่ำออกหน่อให้ถอนอีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ หญ้าก็เริ่ม ตายค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนมาตกเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเย็นสบายกายสบายใจ ไปเลยตามๆกันค่ะ โอ้ยหน่อไม้บ่มีกอก็คือสิถอดยอถอดหน่อออกมาให้ได้ดึงได้ถอนอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ ฝรั่งใหญ่ Hi ฝรั่งน้อย Hi แฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น You go already
ฝนตก
ฝนตกค่ะนี่